สวัสดีครับผม โอ้ย <coughs> เช็ดหน้านะครับ ก็วันนี้ก็มาทำธุระนะครับ แต่ก็บังเอิญเห็นเนี่ยข้างบนนะครับ เป็นต้นหูกระจงนะครับ หูกระจงว่าน่าจะ อายุ ใช้งานของเขาเนี่ยอายุที่เขาโตมาเนี่ยผมว่าไม่ต่ำ30-40 ปีได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะฮะ ที่ได้มองเห็นก็คือนี่ครับ ที่พื้นครับเห็นอะไรที่พื้นไหมฮะ นั่นคือในส่วนของ เมล็ด ต้นหูกระจงนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะลองนะฮะเก็บ เอาเมล็ดหูกระจงเนี่ย ใส่ในตัวของแก้วนี้ไปนะครับแล้วเราก็จะ ลองของเขานั้นไป เพาะเมล็ดดูนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเขาจะงอกหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลองติดตามมาดูนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไล่เก็บเนี่ย ที่พื้นนะฮะ เจ้าเมล็ด ต้นหูกระจงนะครับผม ก็ตอนนั้นไปซื้อมาต้นเล็กๆครับ ต้นละ150 บาทนะฮะทำปลูกที่สวนนะครับผม แต่วันนี้เราก็จะเก็บที่พื้นนะฮะ เอาไปเพาะดูนะฮะถ้าเขางอกขึ้นมาก็ถือว่า โอเคเลยทีเดียวนะฮะ โอเคยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ